สวัสดีครับ ผมเพชร DiamonX ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับ Calisthenics และ Weight training นะครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ สาม ท่าเล่นท้องให้แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ มีท่าอะไรบ้างไปดูเลยครับ ท่าแรกนะครับจะเป็น Hanging leg raise ก็คือโหนบาร์แล้วก็ค้างไว้โหนบาร์แล้วก็ยกขาขึ้นมาครับ อย่างนี้ อ่า อย่างนี้ ขาตรงนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา แต่ถ้าใครยังขาตรงไม่ได้นะครับ งอขาได้ อ่า งอขางอเข่าอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ อ่า ทำไปเลยครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ที สามถึงห้า เซต โอเค ท่าที่สองนะครับ จะเป็น L-sit L-sit ทำยังไง ก็คือ หาที่เราจับหรือว่าที่เราทำบนพื้นหรือว่าบน เอ่อ บนบาร์ dip ก็ได้นะครับ ทำบนบาร์ dip จะง่ายกว่า อ่า L-sit ทำงี้ อ่า แล้วก็ฝึกค้างไว้นะครับ ค้างไว้ให้นานที่สุด ถ้าใครยังทำไม่ได้เลยนะครับ ค้างไว้แค่นี้พอ แล้วก็ค่อยๆเริ่มยกขึ้นมา ยกขึ้นมา สับข้างไปอย่างนี้ งี้ อ่า เดี๋ยวคลิป L-sit เต็มๆจะมาแน่นอนครับ มีสอนครับ รอติดตามชมได้เลย แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ ท่าสุดท้ายจะเป็น Toes to bar ท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ยากพอสมควร ถ้าใครยังทำ เอ่อ Hanging leg raise หรือว่า L-sit ยังไม่ได้นะครับ แนะนำให้ว่าฝึก Hanging leg raise ให้เยอะๆก่อน จากนั้นท่านี้จะเป็นท่าสุดท้ายที่เพื่อนๆต้องทำได้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆฝึก เอ่อ Hanging leg raise เยอะๆ อ่า ทำยังไง Toes to bar นะครับ ก็คือเท้าเราแตะบาร์ให้ได้ ปึ๊บ ยกขาขึ้นมา อ่า แตะเลย อ่า แตะ อย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าท่านี้ใช้ทั้ง ต้องใช้ทั้งกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อแขน และกล้ามเนื้อท้องและ Core muscle นะครับ ในการที่จะยกขาเราขึ้นมาได้ และเราจับ เราต้องจับให้แน่น จับได้ให้นานนะครับ โอเค นี่ก็เป็น สาม ท่าเล่นท้องนะครับ ง่ายๆ สไตล์ Calisthenics นะครับ ใครอยากท้อง ใครอยากมีท้องที่แข็งแรง Core muscle ที่แข็งแรงมาก เอา สาม ท่านี้ไปฝึกดูครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย หรือเข้าไปถามในเพจก็ได้ เจอกันคลิปหน้าครับ